และนี่จะเป็น อี พี ที่สี่ อี พี สุดท้ายแล้วนะคะ ของแก๊งน้องแมว สี่ ตัว ตัวนี้นะคะมันตื่นเต้นมากเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นน้องแมวลายสลิดนะคะ เป็นตัวที่ปันใช้เวลานานที่สุดในบรรดาสี่ตัวนี้เลยนะคะ อันนี้ปันก็จะแบบลงค่อนข้างหลายชั้นนะ ด้วยความที่น้องเขาเป็นลายสลิดนะคะ ก็คือจะแบบมีสีแบบเหมือนหลายสีอ่ะ แล้วก็มีลวดลายค่อนข้างเยอะกว่าตัวอื่นนะ จริงๆอ่ะสิ่งที่ปันใช้เวลานานที่สุดในภาพนี้เนี่ย ก็คือไม่ใช่น้องแมวนะคะ ก็คือจะเป็นผัดกะเพราที่น้องแมวตัวแรกถืออยู่นั่นเองนะ แต่ว่าไลฟ์ที่ปันวาดผัดกะเพรากับตัวน้ำชาไทยค่ะ หรือว่าวันที่ปันไลฟ์วาดจบงานเนี่ย ใช้เวลาไปประมาณ สี่ ชั่วโมงเลยนะ จนไลฟ์ TikTok เนี่ยมันไม่สามารถ save ได้นะคะ ปันก็เลยให้คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปสุดท้ายรวมไปเลยทีเดียว เสียดายมากๆเลยนะคะ ปันอยากให้ทุกคนได้เห็นตอนที่ปันแบบทำผัดกะเพรากับเอ่อตัวน้ำชาไทยนะ อันนี้ปันก็เริ่มแบบเก็บ detail ความเข้มที่สุดแล้วนะคะ ปันก็จะทำสลับกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ปัดปาดเบนๆไปเรื่อยๆแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเติมสีขาวแล้วค่ะ หลังจากเติมสีขาวเสร็จปันก็จะเริ่มเติมเงานะคะ เก็บงานให้เรียบร้อยค่ะ และน้องแมวตัวที่สี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมทุกคนว่าน้องจะมีความส้มๆเหลืองๆอยู่ด้วยนะ ตรงลายเนี่ยปันก็พยายามเก็บลายน้องให้ได้มากที่สุดนะคะ และนี่คือภาพที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เป็นไงทุกคนน่ารักไหม นี่คือน้ำชาไทยค่ะ นี่คือผัดกะเพรา ชอบมากงานนี้